เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านจบ เนื่องในวันลอยกระทง วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง โดยได้มีการถ่ายทอดสดพิธีกรรมงานบุญ ผ่านทางช่อง จี บี เอ็น เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมอยู่ที่บ้าน ให้สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุข โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวทบทวนโอวาท โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า วันลอยกระทงณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วันนี้วันพระใหญ่ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นวันลอยกระทง ซึ่งการลอยกระทงนั้นเป็นไปเพื่อการให้เกิดกุศลธรรมขึ้นในใจ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ก็คือเป็นการลอยบาปออกไปจากใจ ไม่ว่าจะเป็นโลภะ โทสะ หรือโมหะ ที่มีอยู่ในใจของเรานั้น เอาออกให้หมด หรือเอาออกไปให้มากที่สุด เพื่อให้คงเหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่ความรัก ความสามัคคี มีมโนปณิธาน เป้าหมาย และอุดมการณ์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้จึงเป็นคืนที่สำคัญ เราไม่ควรปล่อยให้ราตรีที่แสนงดงามนี้ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้เจริญสมาธิภาวนา เพราะการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่สำคัญให้ทุกคนตามตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราได้ทำมาด้วยใจที่ผ่องใส จากนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงได้ดังขึ้น ห้าสิบสี่ ครั้ง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตาแจ้งย่อสูตรธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในเป้าหมายต่อไป เพื่อให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่ยอด สามพันล้านแปดแสนแปดพันแปดสิบ จบ เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อทัตตชีโว หรือคุณครูไม่เล็ก ซึ่งในปีนี้ท่านจะมีอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปี ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ